เนี่ย เลนส์วายอ่ะ โคตรชัด สวัสดีค่ะ สวัสดีอยู่กับช่องสาวไทบ้านค่ะ อยู่กับคนดังนะคะ เอามือขึ้นกินกันบ่อิ่มติก็เดี๋ยวมากินกันยามเช้าอีกไหม
กินอะไร
เอาก็กินกันน่ะ เมื่อคืนกินกันไม่อิ่มเหรอ ถึงได้มากินตอนเช้าเนี่ย
มันไม่อร่อย
อ๋อ อ๋อ นี่รถเหรอคะ นี่คุณมั่นใจเหรอคะว่านี่คือรถค่ะ
ก็รถไง
อ๋อ ซุกอุยุไว้อยู่ตรงนี้นะคะ เน่าใส่กันอยู่ <laughs> จะดูแค่ความสวยภายนอกนะคะอันนี้ดูความสวยภายใน
ดูได้เลยค่ะ
เอาตีค่ะ โอ้สัมภาระรถช่างค่ะ อ๋อ รถเก็บศพกู้ภัยด้วยนะคะ
จะออกรถตู้อะ
ไม่ค่ะบอค่ะบอมีเงินออกดอก
ไม่เราจะออกรถตู้อะ
เหรอ
เวลาเราทำงานเราก็โมตรงโมเตก็
อืม
สตาร์ทเครื่องอยู่ข้างในนั้นไง
อันนี้คือฮอมาแต่ใดค่ะฮอมาแต่วัดบ่ค่ะนี่
ข้าวก้นบาตร
อ๋อเขาคนบาทฮอมาแต่บ้าน
หอมมาแต่บ้าน
เอามาให้หมูกินน้ำแน่บักม่วงนั่นเออให้หมูถามกินนั่นล่ะ
ย่านมันเบิดเนาะ
เออเดี๋ยวหมูก็มีแนวมาฝากคือกันค่ะมื้อนี้
เขาอยากกินบักขามอ่ะ
เจเจาะรูยังเจ
เออมะขามแช่อิ่ม อันนี้ นี่ล่ะ อันนี้ก็รถคือกันค่ะ ให้เบิ่ง จะเบิ่งภายนอกค่ะต้องเบิ่งภายในนำเด้อแต่ละคันนี่เด้อ อันนี้ก็ เจียนผม เอาค่ะ อันนี้ก็ห่อเขาเฮาคือกันค่ะ
ป๊าด
ให้เบิ่งเอา
หอยอย่างมานี่
ข้าวเช้าเด้อค่ะ ข้าวผัด ทอดปลา ทอดไก่นี่ ส้มหมู
มีแหนมด้วย
เอากินวะกำลังแซ่บเลย
เขาไม่กะเขาไม่กิน
เป็นหยัง
เขาไม่เคยกินแหนมดิบ
เล่าตับสวด
เอาบอกอีดี
คนสวยกินข้าวอยู่ค่ะ โอ้ทำไมมันวิ่ง
ประวัติศาสตร์น่ะ ใส่ทะเล2 วันน่ะ
วิ่งเวียนหัวอย่างนี้
ผมว่าใบไงสิเนาะ 2 วัน
เอาเลย2 วันไหมล่ะ
นี่เมื่อวานไม่ถึงครึ่งวันเหรอเมื่อวาน
หมดอารมณ์ทำแล้ว
ลงเราคุณลองจับได้รุ่นรถเดือดฟังเลย
อันนี้ก็เจาะวาล์วน้ำ ของพี่ร้อนไหม ความร้อน
ถ้าตากแดดก็ร้อนครับ
ไม่ใช่รถน่ะ
แน่นอนต้องจับเลยรู้เถอะ เฮ้ยนี่เครื่องนี่ยัง
โอ้ย
จอเลย
รัฐบาล
เดี๋ยวจะจอมา
เอาหูใหญ่ขนาดนี้เลยเตะ
แล้วป้องกันก็จะลุกดำมัน
ไปตลาดเหรอ
ตาก็คือน้ำยาเนี่ย
น้ำยาหยัง
3K เลย
เอาจังหู้นี่
เอาเยอะที่สุดเลย
ห้อยโอหา
หาสร้างวะ เราด่วนนะครับ
ก็คือกับเคลื่อนความห่อนค่ะ ของมันเร็ว นี่ได้มาผงใส่ปาก ขั้นที่ซื้อมาจากอันเจรดาเนาะ สีม่วงกันไหมทีมงานเดียวกันนี่แหละ JO7E ช่วงแรกก็มีปัญหาเรื่องความร้อนนี่แหละค่ะ เพิ่นก็มาเจาะวาล์วน้ำ หาหู้ ขนาดใส่บังฝุ่นน้ำแบบบังฝุ่นหนาครบชุดเลยอะหน้ากลางหลัง ความร้อนหายค่ะแต่ก่อนน่ะขึ้นเกินครึ่งเนาะ ค่อยโอได้ตีกล้วยบ่ บ่ได้ถามเรา
เออ แล้วน้ำยำ
ขนาดว่าของหัวของเขามันตรงรุ่นเด้ เมกาเนาะ ของโซล่อหัวไฮเทคบ่ฮู้ว่า จังใดนะ บ่มั่นใจเหมือนกัน แต่ว่ามันก็บ่ได้ร้อนขนาดนั้นแต่ว่าเฮาแบบ ที่ตัวเองสบายใจนะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าความร้อนมันสิหายบ่ หลังจากที่ว่าเจาะวาล์วน้ำเพิ่มค่ะ ก็เจาะแต่ตอนนั้นมันรูหน่อย ก็เหลือตั้งวาล์ว ตั้งวาล์ว โอ้
เนี่ย
เนี่ย <laughs> ก็ใช้อยู่ไอ้
ใช่ที่ล็อก
ดูคลิปล็อกว่ะ
เหมือนดอกสว่านมันไม่จิกน่ะ
คลิปล็อกเอื้ออาทร
โอ้นั่นไม่ก็มีหรอก
มันต้อง
มันมีสองอัน
เจียดอก แหลมๆจักหน่อย สนุกว่า อันนั้นก็บ่ฮู้เนาะก็เรียนมาเห็นเขาบอกก็บอกตามเขา ตอนนี้ก็เจาะวาล์วน้ำเสร็จเรียบร้อยค่ะ เติมหม้อน้ำ เนี่ยถามช่าง สร้างเขาว่าถ้า
พี่วุฒิ
จับกล้วยเพิ่ง
พี่วุฒิซื้อสายรัดมาให้ผมด้วยเด้อ สายรัดสายรัด ไป น้องเลย ฮะ เดี๋ยวมา
ล้น
เอามาพอดีนะ พอได้รัด ได้นะ ลืม
เขาว่าเครื่องคอมนี่ถ้าตีกลวยเครื่องมันสิฮ้อนติ มันสิพังติ
ใครบอก
จักละคอมเมนต์เนาะ
โอ้
อ๋อ
เครื่องคอมตีกรวย
เออ
เครื่องจะพัง
เออ เขาว่ามันจะร้อนอย่างนี้น่ะ
แล้วทำไมรถผมตีกรวยทำไมไม่เห็นร้อน
จักแล้ว
103 104ไม่เห็นร้อน
นั่นแหละ
ก็มันยังไม่
กระถามคนใส่เนาะ กระถามสร้าง
ผมก็ร้อนครับ ร้อนเงิน ไหนเอามาว่ะ
เอาหยัง
ไอ้คอปเปอร์
คอปเปอร์
อยู่หน้ารถ จ๋าไปเอาให้กระดมเลย
เสีย
อันนี้เตียงเอาใส่กระเป๋าให้เหรอ
ส่วนมากร้อนเงิน
ผมก็ร้อนนะตอนเนี้ย
ร้อนเงินอย่างเดียว
บ่ซื้อบักขามเว้ย ไอ้ดงก็บ่จอด โอ้
บักขามนั่นแหละ หมองปั๊มน้ำมัน
มันปั๊มน้ำมันพี่ที่อ่ะ
ไปที่ไหน
ไปเติมน้ำมันมาเมื่อ
อ่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ หลังจากที่ผมเจาะวาล์วแล้วครับ ตอนนี้ก็แล่นนะครับ นี่ ความร้อนอยู่ระดับนี้ครับ ถือว่าโอเคมากๆครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้แค่ติดเครื่องนะ ความร้อนก็ขึ้นเรื่อยๆ ใบไปแล้วครับ
นี่ต้องไปตั้งวาล์วอีกไหมเนี่ย
ว่าจะตั้งพี่ มันเข่งเข่งเข่งอยู่ นี่ถือว่าโอเคครับ อันนี้ก็บอกต่อสู่พี่น้องฟังครับ ว่าเดิมๆ วาล์วมันเดิมมันบ่ได้เจาะ อันนี้ผมเจาะแบบกว้างเลยครับ ประมาณ 6-7 รู ฮูน็อตขนาดประมาณ 4-5 หุนนะครับ ฮูประมาณ 5 หุนครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่องความร้อนได้หลายครับ ก็เว้าบอกต่อสู่พี่น้องเนาะ ว่ามีประโยชน์บ่มีก็เอาพิจารณาเอาครับ ว่าคลิปดีบ่ดี นี่แหละการเฮ็ดคลิปครับ แค่บอกต่อพี่น้องกันครับ หลายคนก็แก้บ่ตกนะครับ เรื่องแบบนี้ เพราะว่า JO วาล์วมันบ่คือกันครับ วาล์วมันบ่คือ 7D ครับ JO มันวาล์วมันอยู่ข้างดูดนะครับ มันอยู่ข้างดูด มันบ่ได้อยู่ข้างดันน่ะ มันบ่ได้อยู่หน้าใบพัด ถ้ารุ่นอื่นมันอยู่หน้าใบพัด แต่ว่ากระแปลกมันออกแบบมาแบบนี้ครับ งงกันครับ แทนที่ รุ่นอื่นวาล์วมันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ JO นี่วาล์วมันอยู่นี่ครับ นี่ครับ กะให้เบิ้งเลยครับว่า มันซอยได้หลายบ่ผมถือว่าโอเค ผมพอใจมากครับ นี่ความร้อนนี่ ที่แรกนี่จับเครื่องแทบจับบ่ได้ครับ นี่ หม้อน้ำครับ จับได้ครับ นี่ช่างเจแล่นมาประมาณไกลเติบนี่ นี่เอามือจกได้ครับ เมื่อวานนี่ฮ้อนอยากลวกมืออยู่ อ่ะ ก็บอกต่อสู่พี่น้องครับ ดีบ่ดีก็พิจารณาเอาครับ